การปฏิเสธสิ่งที่ไม่ต้องการ การพัฒนาไม่ใช่แค่เรื่องของการเรียนรู้เพิ่มขึ้น แต่คือการลดของที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิตด้วย ในโลกที่ทุกอย่างยัดเยียดเข้ามาใส่ เราทั้งข้อมูลความคิดความคาดหวังของคนอื่น เราจะโตจริงๆ ได้ก็ต่อเมื่อเรากล้าพูดว่าไม่ ปฏิเสธจึงไม่ใช่การต่อต้านโลก แต่มันคือการเคลียร์พื้นที่ในใจเพื่อให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตตามทางของตัวเอง 1จริงไหม จริงคือจริงไม่แน่ใจคือไม่จริง เวลาความคิดอะไรผุดขึ้นมาเราต้องถามตัวเองก่อนว่า มันจริงหรือเปล่า ถ้ามันจริง เราจะรู้สึกนิ่ง ถ้าไม่แน่ใจแปลว่ามันยังไม่จริงพอ เพราะความจริงมันไม่สั่นคลอนแต่ความไม่แน่ใจมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เวลาเรารับข้อมูลเข้ามาไม่ว่าจะจากใครหรือจากไหน ถ้าเรายังลังเลยังต้องถามย้ำหลายรอบมันคือสัญญาณชัดว่า อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกว่า มั้งน่าจะคิดว่านะ เพราะคำเหล่านี้ไม่เคยพาใครไปถึงจุดชัดเจนในชีวิตได้เลยอย่ากลัวที่จะปฏิเสธสิ่งที่ยังไม่ชัด เพราะถ้ามันคือความจริงจริงๆ มันจะอยู่กับเราได้นานไม่ต้องเร่งไม่ต้องยัดไม่ต้องฝืน 2 มีประโยชน์ไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีมันมีประโยชน์กับเราหรือเปล่า บางเรื่องดูดีบางเรื่องคนทั้งโลกบอกว่าดีแต่คำถามสำคัญคือ มันดีสำหรับกูหรือเปล่า เราไม่ได้มีเวลามากพอจะใส่ทุกอย่างลงไปในชีวิตเราต้องเลือกใส่เฉพาะสิ่งที่มีประโยชน์ต่อเรา เท่านั้น ประโยชน์ไม่ได้แปลว่าต้องสบายบางอย่างโคตรยากแต่มีประโยชน์บางอย่างดูสนุกแต่มันดูดพลังชีวิตเราไปแบบเงียบๆ เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองในคำถามนี้ให้ได้สิ่งนี้มันช่วยให้กูโตขึ้นไหม มันทำให้กูเข้าใจอะไรมากขึ้นไหม มันเปลี่ยนกูไปในทางที่อยากเป็นหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือ ไม่แน่ใจ กลับไปที่ข้อแรก ยังไม่ชัดก็ยังไม่ใช่ก็แค่ปฏิเสธ มันไปก่อน ชีวิตไม่ได้ดีขึ้น เพราะเราใส่อะไรเข้าไปเยอะๆ แต่มันดีขึ้น เพราะเรากล้าตัดของไม่จำเป็นออก สิ่งที่ไม่ชัด ปฏิเสธ สิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ปฏิเสธ เพราะการปฏิเสธอย่างมีสติคือการยืนยันตัวตนของเราในโลกนี้แบบจริงจัง เราหวังว่าบทความนี้คงมีประโยชน์กับท่าน ทำให้ท่านรู้จักเส้นทางที่ท่านเดินไม่ใช่แค่เดินตามเส้นทาง ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ